คุณเคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกจากคนอื่น หรือมีเพื่อนที่ดูเหมือนอยู่คนละโลกกับคุณ วันนี้เรามีคำตอบ เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของ INTP กับ 8 นิสัยสุดแปลกที่ทำให้พวกเขาเป็นทั้งปริศนาและอัจฉริยะในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็น INTP หรือแค่อยากเข้าใจพวกเขามากขึ้น วิดีโอนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอน สวัสดีเพื่อนๆชาว OverDose วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนิสัยสุดแปลกของคน INTP กัน และนี่ก็เป็นคำ request ของแฟนๆ ที่ขอมาในคลิปก่อนหน้านี้ว่าขอ INTP หน่อย ดังนั้นแอดก็จัดให้ตามคำขอไปเลย INTP คือ1ใน 16 บุคลิกภาพจากการทดสอบ MBTI ที่เรียกว่านักวิเคราะห์ พวกเขาถูกมองว่าแปลก แต่จริงๆ แล้วนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นทำไมคนถึงมองว่า INTP แปลก ก็เพราะพวกเขาคิดต่าง วิธีคิดที่ไม่เหมือนใครทำให้คนอื่นงง แต่นี่แหละคือความพิเศษของพวกเขา อยากรู้ไหมว่าคุณมีนิสัยแบบ INTP ไหมแต่จำไว้นะ ถึงคุณจะมีนิสัยพวกนี้ก็ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนประหลาด แต่คุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่อาจไม่เข้ากับสังคมทั่วไป แต่มันกลับมีประโยชน์ในการพัฒนาตัวเองสุดๆ เรามาดูกันเลยว่า 8 นิสัยสุดแปลกของ INTP มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 นิสัยแรกคือ ซ่อนความก้าวร้าว ฟังดูน่ากลัวนะ แต่เดี๋ยวก่อน INTP เนี่ยเขาหงุดหงิดง่ายมาก ถ้าเจอคนที่คิดว่าตัวเองรู้ไปหมด ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่รู้อะไรเลย พวกเขาทนไม่ได้กับความไม่รู้ และคนที่มีอคติส่วนตัว แต่ INTP ไม่ใช่พวกชอบทะเลาะนะ พวกเขาแค่ชอบพูดตรงๆ แบบจิกกัดเสียดสี บางทีก็ดูเหมือนกำลังล้อเลียนคนอื่นอยู่ แต่ถ้าโมโหจริงๆอ่ะ INTP จะใช้วิธีซ่อนความก้าวร้าวแบบแปลกๆ เช่น ใส่หูฟังเพื่อไม่ต้องฟังคนอื่น หรือไม่รับโทรศัพท์เป็นเดือนๆ ซึ่งคนทั่วไปอาจมองว่าแปลกมาก สุดท้าย INTP ควรฝึกความอดทนนะ เพราะพวกเขาชอบวิจารณ์คนอื่น แต่กลับรับคำวิจารณ์ไม่ค่อยได้ เป็นไงบ้างล่ะเพื่อนๆ คุณเคยทำแบบนี้ไหม ถ้าใช่อ่ะ คุณก็อาจจะเป็น INTP แล้วละ นิสัยที่ 2 ก็คือ ติดอยู่ในโลกแห่งความคิด เหมือนอยู่ในโลกของตัวเองยังไงอย่างนั้น INTP มีจินตนาการที่สุดแสนจะวิจิตรพิสดาร ยากที่คนอื่นจะตามทัน พวกเขาชอบอยู่กับความคิดตัวเอง มากจนบางทีดูเหมือนห่างเหินจากคนรอบข้าง คนทั่วไปอาจจะมองว่า INTP แปลก เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชอบครุ่นคิด จนดูเหมือนเข้าถึงยาก ทั้งๆที่ INTP ไม่ได้ตั้งใจเลย INTP ชอบเก็บความคิดความรู้สึกไว้ข้างใน เลยดูเหมือนจะไม่สนใจคนอื่น แต่จริงๆ แล้วในหัวของพวกเขาเต็มไปด้วยไอเดียสุด create และความคิดสุดซับซ้อน คนมักเข้าใจผิดคิดว่า INTP ไม่มีความรู้สึก แต่ความจริงแล้วพวกเขามีอารมณ์ความรู้สึกที่เข้มข้นมาก และสามารถเอาใจใส่คนอื่นได้อย่างลึกซึ้งเลยนะ ถามว่าคุณชอบอยู่กับความคิดตัวเอง จนคนอื่นตามไม่ทันบ้างไหม ถ้าใช่แล้วคุณก็เข้าข่าย INTP แล้วล่ะ นิสัยที่ 3 ก็คือ ไม่เก่งเรื่องความละเอียดอ่อน พูดง่ายๆก็คือ พูดตรงไปตรงมา จนบางทีอาจทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีนั่นเอง INTP เชื่อว่าความจริงสำคัญที่สุด เลยไม่ชอบพูดอ้อมค้อม พวกเขาพูดตรงๆ แบบไม่กลัวใครเจ็บ ไม่ใช่ว่าอยากทำร้ายจิตใจใครนะ แค่คิดว่าการพูดอย่างหนึ่ง แต่หมายถึงอีกอย่างมันไม่ซื่อสัตย์ ถ้าเพื่อนมาปรับทุกข์กับ INTP ไม่ใช่คนที่จะปลอบใจเก่งๆหรอก พวกเขาชอบให้คำแนะนำที่แก้ปัญหาได้จริงๆ มากกว่าจะแสดงความเห็นใจ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบ โดยเฉพาะคนที่ต้องการกำลังใจมากกว่าวิธีแก้ปัญหา นอกจากนี้ INTP ยังเก่งมากในการหาข้อผิดพลาดในคำพูดของคนอื่น และชอบแก้ไขด้วย ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครชอบถูกแก้ตลอดเวลาหรอก นิสัยที่ 4 ก็คือ เพื่อนรักของนายขี้เกียจ ฟังดูแล้วอาจจะไม่ดีนะ แต่เดี๋ยวก่อน จริงๆ แล้ว INTP ไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะ พวกเขาเก่งมากในการจดจ่อกับสิ่งที่สนใจ แต่ปัญหาคือพวกเขามีไอเดียเยอะเกินไป INTP ชอบคิดเรื่องไร้สาระ เตร่ไปมาในความคิด จนลืมเวลาไปเลย บางทีก็หมกมุ่นกับทฤษฎีต่างๆ จนไม่อยากทำอย่างอื่น คนนอกอาจจะมองว่า INTP เหมือนปลาทอง กระโดดจากความคิดเนี้ยไปความคิดนั้น แต่ไม่เคยทำอะไรให้เสร็จสักที ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในโรงเรียนหรือที่ทำงานได้ แต่ไม่ต้องกังวลไปถ้า INTP ได้เจอคนที่ทำงานเก่งๆ พวกเขาก็จะได้เรียนรู้วิธีการจัดการกับความคิดมากมายของตัวเอง และทำงานให้เสร็จได้ เป็นไงบ้างคุณเคยหลงไปกับความคิดของตัวเองจนลืมทำงานไหม ถ้าใช่นั่นแหละ INTP นิสัยที่ 5 คือผู้ทำลายบรรทัดฐานทางสังคม ฟังดูเหมือนวายร้ายในหนังเลยนะ INTP ไม่ค่อยชอบฟังคำสั่ง หรือยอมรับอำนาจใครง่ายๆ พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องทำตามที่สังคมคาดหวัง แค่มีตำแหน่งที่สูง ก็ไม่พอที่จะทำให้ INTP เชื่อฟังหรอกนะ ตั้งแต่เด็ก INTP มักมีปัญหากับการฟังคนอื่น พวกเขาต้องทดสอบทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ง่ายๆ เลยทำให้ถูกมองว่าแปลก หรือไม่เหมาะสมในหลายๆสถานการณ์ แต่นิสัยเนี้ยก็มีข้อดีนะ มันทำให้ INTP สามารถมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม พวกเขาไม่ยอมเดินตามทางที่คนอื่นวางไว้ ซึ่งอาจจะดูแปลกสำหรับบางคน แต่นี่แหละที่ทำให้ INTP ฉลาดและไม่เหมือนใคร สำหรับ INTP ทุกอย่างต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงก่อน ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ซึ่งคนทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นนิสัยแปลกๆ เป็นไงบ้าง คุณเคยถูกบอกว่าชอบตั้งคำถามมากเกินไปไหม ถ้าใช่ก็อาจจะเป็น INTP แล้วล่ะ นิสัยที่ 6 เป็นอัมพาตทางความรัก โอ้โห ฟังดูหนักหนาสาหัสเลยนะ INTP ไม่ชอบเสี่ยงกับการถูกปฏิเสธ หรือเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง เลยมักจะรอให้คนอื่นเข้ามาก่อน โรแมนติกจังเลย คู่รักในฝันของ INTP ไม่ใช่แค่คนสวยหล่อธรรมดา แต่ต้องเป็นคนที่ท้าทายความคิดของพวกเขาได้ด้วย แม้จะสนใจใครสักคน INTP ก็อาจจะใช้เวลานานกว่าจะกล้าชวนไปเดท การเป็นจุดสนใจในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก เป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขา เมื่อ INTP เข้าสู่ความสัมพันธ์ พวกเขาจะเป็นคู่รักหรือเพื่อนที่ทุ่มเทและซื่อสัตย์มาก แต่กว่าจะถึงจุดนั้นต้องใช้เวลานาน บางทีคนที่สนใจ INTP อาจเบื่อไปก่อน เพราะคิดว่า INTP ไม่สนใจหรือแยกตัว เป็นไงบ้าง คุณเคยใช้เวลานานกว่าจะกล้าบอกใครสักคนไหมว่าชอบเขา ถ้าใช่นั่นแหละ คุณก็อาจจะเป็น INTP แล้ว นิสัยที่ 7 คือสมองราวกับ Google Browser เดินได้ เจ๋งไปเลย INTP หลงไหลข้อเท็จจริงมากๆ พวกเขาชอบความถูกต้องและการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ซึ่งอาจทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดได้ เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะคนทั่วไปจำอะไรได้ไม่เยอะเท่า INTP มันยากที่จะคุยกับคนที่ดูฉลาดกว่าเราตลอดเวลา INTP ไม่ได้แค่จำข้อมูลเยอะๆนะ แต่ยังเอาไปใช้วิเคราะห์ปัญหาได้รอบด้านด้วย คนอื่นอาจจะงงว่าทำไม INTP ถึงคิดมากแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือทำไมถึงยืนยันความคิดของตัวเองหนักแน่นขนาดนั้น เป็นไงบ้าง คุณเคยถูกเพื่อนบอกว่าคุยด้วยยาก เพราะรู้อะไรเยอะเกินไปไหม ถ้าใช่ก็อาจจะเป็น INTP แล้วละ นิสัยที่ 8 และข้อสุดท้ายของ INTP คือ ความเก้งก้างสุดขีด ฟังดูเหมือนตัวละครตลกในหนังเลยนะ INTP มักจะดูเก้งก้างในสังคมเพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะว่าพวกเขาชอบอยู่ในโลกแห่งความคิดของตัวเอง มากกว่าโลกภายนอก พวกเขามีปัญหาในการแสดงออกทางคำพูดและอารมณ์ เวลาอยู่ในสถานการณ์ทางสังคม INTP อาจจะรู้สึกอึดอัดมาก โดยเฉพาะเมื่อต้องอยู่ภายใต้แรงกดดัน หรือต้องแสดงออกในแบบที่ไม่คุ้นเคย แต่ไม่ใช่ว่า INTP ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ บางคนก็เข้าสังคมเก่งถ้าพยายาม แต่ก็ยังมีหลายสถานการณ์ที่ทำให้ INTP รู้สึกอายได้ โดยเฉพาะเมื่อต้องแสดงออกทางความรู้สึก เป็นไงบ้าง คุณเคยรู้สึกเก้งก้างในงานสังคมไหม ถ้าใช่คุณก็อาจจะเป็น INTP แล้วละ นี่คือ 8 นิสัยแปลกๆของ INTP ถ้าคุณมีนิสัยเหล่านี้ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะนี่คือเสน่ห์เฉพาะตัวของคุณ